หน้ายิง
เฉลย
งก
ขี้งกกับหมู่กับครูนี่งกปะ
งก
อุ๊ย ทำไมเธอขี้ถี่อย่างนี้ล่ะคะ สบีดาย
สบายดี
เจ้าซื้ออย่าง
ลิน
หนูนา
3คำถามทายใจคนเป็นหมู่กันตอบผิดถือแป้ง พร้อมบ่
พร้อม
เฮ้ย พร้อมจริงแล้วว่ะ <laughs> เล่นเซิร์นผู้สาวคนงามไปถ่ายอยู่ตรงป้ายเด้อเปิดแล้ว ศูนย์รวมเครื่องแต่งบ้านนะถ่ายอยู่หันละคบกันมา
5 ปีแล้ว
5 ปี เบิ่งเด้อว่ามันสิมีอย่างดีขึ้นบ่ <laughs> บอกอาหารที่เจ้ามักกินที่สุดมาหนึ่งอย่าง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเลยเนาะบอกข้อเสียของหมู่เจ้าที่อยากให้เปลี่ยนนิสัยที่สุด
งก
อุ้ยอีนี้ขี้งก กับเพื่อนกับฝูง บอกซื้อแฟนเก่าเจ้ามาหนึ่งคน
บ่มีแฟน
อุ้ยโสดเหรอ อย่าให้รู้นะว่ามีเล็ดลับซ่อนเร้นอยู่นะเธอ มั่นใจในตัวหมู่คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ดิ
10%
อุ้ย10เองเหรอ เอาแป้งกันไหมคะ <laughs> อ่ะเลนเซินมั่นใจว่าที่ท้ายใจหมู่ผู้นี้ถือกี่เปอร์เซ็นต์
1%
บอกอาหารที่หมู่เจ้ามากินที่สุดมาหนึ่งอย่าง
ข้าว
มากินข้าว โอ้ยเฉลย
บ่แม่นตำบักหุ่ง
อีหยัง ตำบักหุ่งเวลาไปใส่มาใส่หมู่ซวนกินตำตลอดเลยป่ะ
บ่
เอา เฟกปะคะเธอ บอกข้อเสียของเจ้าที่คิดว่าหมู่อยากให้เจ้าเปลี่ยนนิสัยที่สุดมาหนึ่งอย่าง
หน้ายิง
เฉลย
งก
ขี้งกกับหมู่กับครูนี่งกปะ
งก
อุ๊ย ทำไมเธอขี้ถี่อย่างนี้ล่ะคะ บอกซื้อแฟนเก่าหมู่เจ้ามาหนึ่งคนผู้ใดก็ได้
มันบ่เคยมีแฟน
อุ๊ยเฉลย อุ๊ยดีใจด้วยนะคะ ถูกค่ะ3คำถามตอบถูก
หนึ่ง
ข้อเดียว
ตอบผิด
สอง
ชะตาขาดค่ะ ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสิเว่าน้ำมูบ่
ที่เช้าที่ทีน้องละ
ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสิเว่าน้ำมูบ่
เอาน้อยๆแน่
จังไหนต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
สบี สบีได้
สบายดี
บ๊ายบาย